ขอสวัสดี สำหรับคนที่ ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานละ ประมาณสองปีได้ วันนี้เรามาเจอกับ Maku คนดีคนเดิมคนใหม่ด้วย งั้นเรามาเล่นกันเลย เรามันมีคนบอกเพย์เราก็ต้องตอบ yes <laughs> จะพิมพ์ไทยทำไมวะ
อะไรใครพิมพ์
ไอ้อืมก็คุณไงคุณไง
องององ
แล้วผมจะไม่พูดคำหยาบยกเว้นตอนอุทานกับด่ามัน
เอ๊ะ เปิดหมด
เนี่ยมาละ
เปิดหมดมันงั้นมันแหลก
อาจจะมีเสียงแปลก
เหลือแปดวิจะเริ่มแล้ว
ๆโอเค
กี่วิ สามวิ
เปิดเสียงพร้อมแล้วครับอ่านี่น่าจะตรงนี้
เริ่มเลย
ไปเลย อย่างแรกเราก็เป็นเราเป็นคนชอบ ชอบหาของ เป็นธรรมดา มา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  เริ่มมาก็เจอสะพ้ายเลย ไม่เป็นไรนะเพื่อนเอ๋ย <laughs> ขอบคุณขอบคุณผมขอบคุณผม
อีพี่ม่วง
ไม่เราเป็นคนไทย
อีพี่ม่วง
โอ้โหนี่เจอคนไทยนะเนี่ย
ผมเป็นคนฝรั่งเศส ฝรั่งเศส มัมมามี่หรอ
เปิด เปิดเลยก็ได้ เขาหาของกันไปอ้น
ระวังผีด้วยผี
รอด้วยดี แบบไม่รอเพื่อน
โอ้ไม่ pro player เลย
เลย อืม
ไม่ pro player เลย
รอ ทำไมมันต้องโปรตลอดด้วย
pro player เขา
ทำไมต้องโปรตลอดด้วย
ที่เล่นโปรไง
ปลาหมึก อืมเราอยู่ใต้ทะเลลึกเราก็ต้องระวังตัวหน่อยบางทีอาจจะมีปลา
อุ้ยมาแล้วไอ้ท่านแอฟแอฟ แอฟ ไม่แอบเหรอ แอบก่อนอะไร แอบก่อน ออก
วัดนี้ มืดจังเลยมองไม่เห็น
ไป
มืด เนี่ยเราเล่นกันสี่คน
เปิด
ไม่
โอ้โหแมน
เฮ้ยอยู่ไหนนะมองไม่เห็น
ตามแสงสว่าง
นี่ พูดจริงไม่โกหกเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นจริงๆ แล้วผมเปิดอะไรไง
อะไรโอ้
ทำไมทำไมต้องไฟแดงทำไมต้องไฟแดง
เอ๊ะ บอกว่า แอบดิ นี่มัน
แอบแอบอะไรแอบอะไร
แอบไงวะ
แอบอะไรโกน
อ๋อมันไปแล้วไอ้เหี้ย
งงเลย
มันไปแล้วมันไปแล้ว
อุ้ย อะไรเนี่ยหาสะพานมาใช่ไหมรู้
แล้วเลือดกูเหลือสี่ห้า
แล้ว แล้วทุกคนไปทางไหนกัน
น้ำน้ำ
พวกคุณอยู่ไหนโอ้ยเห็นคนเฮ้ยไม่ใช่คนนี่แสงไอ้บ้าสวยละ เอาเดินไปเลยเหรอ
เอาไหม
เอาลงไปเหรอ
น้ำน้ำ
โอ้ไม่เคยเล่นไม่เคยเห็นมาก่อนไปเลย
เออ
ไม่รอกันเลยเนาะ
เกมดีเกมดี pro player pro player รีบ
เฮ้ยรอด้วยชิป ชิปวิ่งแล้วผมชิปวิ่งแล้วครับ
ต่อไปนี้กูจะไม่เดินนำหน้าใครอ่ะไม่งั้นกูจะตาย
มึงโง่ไง
ถึงผมจะโง่แต่ผมก็ฉลาดในบางเรื่อง
ฉลาดในบางเรื่องในแบบของมันนั้นที่ไม่ใช่แบบของผมมันเนาะ อ่ะเสียงในไมค์อาจจะเบาๆนะครับ
อ่า
ก็แบบ เป็นเรื่องปกติ เรามาหา แต่ว่าเราไม่ตายกันเนาะ เรามีออกซิเจนด้วย ถ้าเกมมันสมจริงก็ต้องเป็นต้องมีออกซิเจน หรอ
ไม่มันไม่ใช่ออกซิเจนมันเป็นไอ้นี่เลือดร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกมกูบอกว่าเกมถ้ามันจะสมจริงอ่ะ มันก็ต้องมีออกซิเจนด้วย แต่นั้นมันไม่มีออกซิเจนไง
ไม่ต้องสนใจหรอกมันเป็นแค่เกม Roblox
เกม
เหลี่ยมๆไอ้
เกมเลโก้
Roblox เหลี่ยมๆไอ้เดินอย่าเดินเออเออแอบแอบแอบ
ไม่ไม่
ตรงตรงตรง
อย่ามานะ
ผีมันมาใต้น้ำด้วยเหรอ
อย่ามานะอย่ามา
มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วใช่ไหม
ออกออกออก
ไปแล้วใช่ไหม
ออกออก
Who are you
โอ้แม่งผีดัก หนีหนีหนี
วิ่งสิครับปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก หัวละมืด
จะไม่รอเลย
มืดมาก
แล้วทางไหนวะ
ๆไม่ใช่ทางนี้แน่นอน เห็นอะไรเห็นอะไรเขียวๆขึ้น
ยายยาย เอ๊ะอ๋อดำขึ้นดำขึ้น
อยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นน่ะ
ในใจ เห็นว่าเขียวๆอ่ะ
เดี๋ยว เกมแม่งมืดชิบเป่ง
ไม่มีไฟฉายเกมนี้ลำบากมากอะ
เกมมีนะแต่เราไม่ซื้อ เฮ้ยเสียงเสียงอะไร ไม่อ้นเดี๋ยวก่อนเรามาอยู่นี่ได้ไงก่อน แล้วเพื่อนนะ
แต่มันเดินนำทางเรา เอ๊ะ
เฮ้ย หลัง หลง
แปลกๆรู้สึก
อ้าว หลงเหรอ
เป็นหลง
ครับไม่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 เราไม่พิมพ์เราเราจะเงียบเราเป็นคนเล่นเงียบ
มายี่สิบสอง
ขึมไว้ก่อน
เปิดประตูดิ ไอ้
ไออะไรอะไร
แตก แตก
ไปเรื่อย ต้องเล่นตามใหม่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเสียงภาพโคตรเพราะ
เก็บหมดเลยเนาะ
ต่อไปนี้กูจะไม่นับหน้าใคร
มืดจังอ่ะเปิดเปิดไฟดิ เอ้ยปลาหมึก
เกิดใหม่ได้ด้วยเหรอ
ปลาหมึกปลาหมึก
ต้องเกิดใหม่นี่ก็เอาสามสิบโล
เห็น
อ่ะมีพอมีสักสามสิบโลไหมอ่ะ
อืม ตอนนี้เหมือนมีอ่ะ เดี๋ยวผมยังไม่มีสักโลเลยมีแค่หนึ่งโลเอง
อันนี้กำลังดูอยู่อะ
มีประตูให้หนีด้วย อืม
มองได้มองได้เดินได้เดินได้ เอ้ยแอบแอบแอบ
ไหนวะอันเนี้ยเจอแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมไฟกระพริบข้างหน้า
เอ้ยจะบอกว่ามา
เป็นไปไม่ได้
อ๋อไม่มาไม่มา
ใครอ่ะ เมื่อกี้
ผีผีปลาหมึก
เมื่อกี้ปลาหมึก
เป็นแค่ปลาหมึก
มีโซดาด้วย
ปลาหมึกยอก
แย่งหมดเลย
กล่องมันลอยได้ กล่องลอยได้เฮ้ยแอบใช่ไหมแอบ ไปกระพริบ
ว่ายหมูอย่าว่ายอย่างเดียว
ระวังอะอย่าเพิ่งออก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 อาจจะกลับมาแล้ว
กลับมาได้ด้วยกูแอบมาแล้วนะ
เออเนี่ยกลับเลย
กูกลับอีกรอบ
โอเคออกเลยออกออก
ออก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 
มีบางครั้งมันกลับมาไม่กลับบ้าง หลอกหลอกคนเล่น
เพื่อน เพื่อนทิ้งแล้วเพื่อนทิ้งกูแล้วอย่าอย่าอย่า
มันคล้ายๆแอมบูชอะ
เอ้ย
แอมบูช
วะ อันนี้ไม่น่าเปิดเลยวะ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย รอเพื่อนด้วยดิ อาชิบหายเผลอเปิด มีหน้าที่แค่เดินตามเพื่อนนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้เราเป็นคนซื่อๆ เฮ้ย มันมีคีย์การ์ดทำไมทุกคนมีไฟฉายกันหมดเลย ผมไม่มีคนเดียวเลย
ซื้อมา
ซื้อมาหรือหาเจอ
ซื้อมาหรือหาเจอเนี่ยแหละ
อะไรอ่ะอ๋อ รอด้วย
เจนา
มาถึงแล้ว
ไปสามหกสามหก สามหกมีสองทาง เอ้ยใครจะเสี่ยง ขวาอะไรซ้ายดี
เอาไง
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ผีโผล่อ่าไม่โผล่
อืมไม่เหมือนมึงอ่ะเดินไปก็ตายหมดอะไร ไม่ใช่อ่ะ
ถึงห้าสิบระวังให้ดี ไปเก็บของดิของ
ไม่ใช่
drop อะข้างหลังอะ
ของไม่มันเก็บแล้วมันเก็บไปแล้ว
ถึงห้าสิบระวังไว้
มันเหมือนดอแหละ มันแย่งเก็บไปหมดเลย
Pro player เขาเก็บเร็ว
อืม ผมไม่เล่นแบบโปรโปรแล้วเราเล่นแบบโปรโปรเกมมันจะไวเกินเราจะเสพบรรยากาศไม่ทัน
ระวังผีโผล่มาหน้าต่าง ระวังระวัง
รู้ รู้เคยเห็นตัวอย่างมาแล้ว
ขนาดคนไม่เคยเล่นยังรู้อ่ะ <laughs>
พ่อตายแม่ตาย
เฮ้ยแอบแอบหาตู้แอบ ไปไปเลยไอ้นั่นน่ะเออเนี่ย
เสียงมันแปลก มาเปล่ามา
พึ่งอ่ะพึ่งอ่ะพึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
ออกเลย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 เร็ว มันจะปล่อยให้เราสามสี่วิอ่ะแล้วจะกลับมา
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ระแวงไว้ก่อน มันกลับมา
ยังไม่ตาย
แล้วมาเห็นตู้ได้ไงเนี่ยกูยังมองไม่เห็นตู้เลย
ผมยังไม่ตายใช่ไหมเมื่อกี้ มองไม่เห็นเลย
มันจะวนกลับมา
อยู่ไหนอะ เอาอยู่ไหนอะ
เห็นตัวมึงด้วยหายเลย
อยู่ไหนกันเนี่ย
ได้แล้วของเขาแล้วมาถึงคนแรกด้วยเอา
อ๋อ มั่ว มั่วหมดเลย มีคนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งนาย
ต่อไป ซี เอ็ด เอ้ย ซี เอ็ด มีสองประตูเหรอ เอ้ยสามประตูเอาแล้วเอาแล้ว
เราต้องมีเซน เซนเกมเมอร์
ใครจะเปิดล่ะ
ขอบคุณมาก
เสียสละ โอ้เสียสละ
เซนเกมเมอร์ ฟังเสียงสิ
ไอ้ไฟนี้ยายานี่ยาเลย มันมีไฟกระตุกอยู่
ไอ้เหี้ย ฝั่งนี้อะเป็นไง
อันกลางนี่แหละ
ใช่เหรอ
เพราะว่าอันกลางกับอันขวานี่แหละ อันกลางก็ไฟกระตุกอันขวาเนี่ยถูกแน่นอน
ไอ้ฝั่งนั้นอะมันมีเสียงมันมีเสียงแบบกุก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 หรือเปล่าวะ
เชื่อกู
แต่ไอ้ตรงไอ้ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยไม่มี
ขวาขวาเชื่อกู
มีแต่เสียงน้ำหรือเปล่า
ใช่ปลอดภัย ปลอดภัยไหมเออ
เออ
เอาเฮ้ยสี่สองสี่สองทุกสี่สองทุก
มาหาของเฮ้ยนี่ปืน
โยได้ของดีมานี่
ไม่ก็
เอาไปใช้ทำอะไรวะลืมละ
เอาไง ป่ะถือปืนพร้อมพร้อมยิง
ดำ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 ด
ยังมันมีมันมีให้ไปไม่ไปเออเอา เขาไปหน้าเราก็ต้องไปหน้าเนาะ
ำวัน
ไป
ตึก
เรามีแค่หน้าที่ก็เดินตามเฉย
วัน วัน
ๆเรานี่มีอาการหายใจแบบไม่จำกัดนะ
ว่ายว่ายดีระวังหลังอะจำหลังอะจำหลังอะจำหลังอะ
ยิงแม่งเลย
จำหลังมีนะ
ขึ้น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 ไหม
จำหลัง ว่ายดีมีตัวอะไรคลานตามมา
อ่าเขาขึ้นเราเราขึ้นทางนี้
ร้องเลย
เฮ้ยเฮียอะไรวะเสร็จตกใจหมด
เอ้ยนั่นแหละมาแล้ว แอบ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  ไอ้ที่เข้ามาตามยังไม่มาเลย ไม่มาละ รอรอรอเดี๋ยวจะ
มืด
เพิ่งไป
มันมีที่เช็ค
ได้ได้ละ มันมีที่เช็คด้วยเหรอ
เออที่มันถืออยู่
ของเกิน เฮ้ยดอไม่มีแบบนี้นี่
สวัสดี อะไรอ่ะ อ๋อให้ยามา โย่ ไปดิ ถือปืนละ <laughs> ยิงนะ
สี่เจ็ด เอ้ยสี่หกดิเอ้ย สี่เจ็ดเออ มีสองทางเอ้ยสามทาง ทางนี้ปลอดภัยที่สุด
ฟังแป๊บ
นี่มีวะ
นั่นเนี่ยมันมีที่
น่าปลอดภัยแหละ
มันมีที่ตรวจน่ะ
เอาไป
เออ
เออเออไฟฟ้า ฟ้ารั่วระวังโดนช็อตนะ ไฟกระพริบ อยู่ใกล้ตู้เอาไว้ อยู่ใกล้ตู้เข้าไว้อยู่ใกล้ตู้เข้าไว้
เอาเพื่อนอยู่เราอยู่ ยังไง
รู้สึก
ไม่มี
เสียงมา เสียงเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มา หลอกหลอน
โอเค
อะไรเอาเห็นเอาฮาร์ป
โอ้ย
ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปจะไม่มีอะไรสำคัญ
แค่
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตตัดออกเลยกันแล้วกันนะ
ยาวเลยอ๋อ
เพราะว่ามันเป็นส่วนของการซื้อของเฉยๆ
ยา ข้อมูลนะข้อมูลตัวนั้นคีย์การ์ดไม่มีเสียง
มันเข้ามาได้ไงวะเนี่ยตัวอย่างใหญ่
มืดจัง
หลังจากนี้ความยากจะเพิ่มขึ้น อุ้ย ผี ผีโผล่
เพื่อนมันโดนเต็มๆเลย เฮ้ย
I have speech oh
ใช่เหรอ ใช่แหละ
ใช่ใช่
อยู่ทางเดียวเนาะ มืด
อะไรนะ
เออ
โอ้เขียวอีเลย เขียวอีเลย ก้มหน้าดีกว่า
เฮ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ยไม่ทัน
มันมาเร็วจังอ่ะ
เดินไม่ทันนี่อะไรครับออกเลย แตกเลยออกเกมไหมหรือดูไอ้นูบนี่ต่อ
อืมไม่ดูอ่ะ เล่นครั้งเดียวจบ นานแล้วน่ะ สิบห้านาทีเนี่ย
ออกเกมนะ ออกเกมไหม
ไม่รู้อ่ะ
มา
แล้วแต่อีกตาก็ได้
ออกแล้วกัน
ไอตัวนี้โดนมาสองรอบละโดนแบบเพื่อนแม่งเปิดไปแบบเพื่อนเลิดเปิดไปเร็วจังอ่ะ จนไม่ทันตั้งตัวเลย
รีบไง
เดินไม่ทันจบเลย มองเท่งซะงั้น
ออกไปรอแล้วมีอีกไหม สักตาหนึ่ง
มิมิกบ้าไปละมันเล่นมาหลายรอบแล้วด้วย เอาลงไปเบื่อตายอ่ะเห็นคนเล่น
ลองเล่นสองคนดูวะ แต่ไม่มีคนเก่งแบกอะ
เนี่ย โอ้ไม่มีไม่เอาไม่เล่น รอเกมมาอัปเดตดิ
สองคนดูอะ เออ อ่ะสอง ถ้าแต่คนจะเล่นยากขนาดไหนกันเชียว หรือว่าจะง่ายขึ้น ตามมีคนบอกให้มึงกดข้ามอ่ะ
ซื้อดีไหมเนี่ยไม่ซื้อหรอกเก็บไว้
ถ้าจบคลิปแล้วเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง
นี่คือรอบสอง
เล่าอะไรมันมันให้ฟัง
นะครับ
รับรองฮาแน่
เอ๊ะ
ฮาแน่นอน เปิดเลยครับ
เฮ้ ยตายได้ไงอ่ะตอนนั้นน่ะ
วับวับ
เพลงโคตรอินดี้
อี
เพลง
โอ้แม่งไปกระพริบแต่เวลาแอบนะเพื่อน
อินดี้มาก
มีตู้หนึ่งที่มีผีด้วย มีตู้หนึ่งมีผี
มีคนโดนไปละ
อ่ะเรียบร้อยโดนแดกไปแล้ว ไอ้ไม่รู้โดนแดก เรารอด ไงวะ
เอ้ย
เอ้ยซัน
โอ้ย
ไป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 
โคตรโคตรม่วง ไม่มีของเลย แย่จัง
โอ้
เพลงอินดี้มาก
แม่งมันดูชิวจังอะ
ไอ้บ้า
แอบแอบแอบ ไปแล้วจ้า แอบแล้วแอบแล้ว
เกือบแล้ว
โอ้มีคนตายเฮีย
นี่ดิ ไอ้จุกตก มองไม่เห็นทาง ไอ้
กูจะตกแล้วไอ้สัส
มองไม่เห็น มืดชิบเป่งเลย
ดูตัวละคร ดูตัวละครกูดิ อันดูตัวละครกูดิ
ไม่เห็นนะมืดอะ
กูอยู่หลุมเดียวกับมึงอะแต่ไม่ตก ออกไม่ได้ตาย
<laughs> จบคลิปเลย
ไอ้ที่หมา ไม่ต่างจากดอเลย
เนี่ย
ไม่ต่างจากดอเลย
เดี๋ยวจบ คลิปแบบง่ายๆ จบแบบภาพแบบนี้ <sighs>